กลับมาแง้วกับช่องคอมา
คอคอมาคะ
คอมาคอมาคอเดะ ต้องคอต้องเมาต้องคุย
Every single week ท
อืมุ
กๆสัปดาห์เรามีนัดกันที่นี่ช่องนี้เท่านั้น
เท่านั้นทุกวันเสาร์พศจีนของเราวันนี้ ไงบ้าง หนาวแล้ว
เออ นะหนาวนะ จริงๆฝนตกทั้งวันเลยให้กูทำไงอะ
บอก คนลุกคนพองหมดแล้วค่ะนั่นน่ะ
ลูกคนพอ ส่วนทางนั้น
ฮอต
Summer Girl มาก
summer
ช่วงนี้ร้อนขึ้นเหรอช่วงนี้มันร้อนเหรอ
ไปเต้นมาเกต หลังเปียกอยู่เลยค่ะตอนเนี้ย EP ที่ 7 ของเราในวันนี้ topic ก็คือ you are what you consume อะไรที่เราเอาเข้ามา มันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นทางจิตใจ เราต้องเลือกเลือกให้เป็น เลือกมากพอที่จะรับมันเข้ามาในชีวิต
take อะไรเข้ามาอยู่ก็จะเป็นแบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดกันเรื่องนี้นิดนึงว่าช่วงนี้เอมิลี่อะมัน
อือหือ
take อะไรบ้างแล้วทำให้มันเป็นแบบนี้เนี่ยอุ๊ย
เป็นคนที่ดีแล้วก็น่ารักสดใสแบบนี้
โอเค
เราทำยังไง เราจะมาแชร์ทุกคนฟังนะคะ
You are what you consume เอาง่ายๆก่อนเลยง่ายที่สุดคือการกินฉันเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่ละเธอก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ physical body ในการทำกิจกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้น มันค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆถ้าเริ่มสนใจร่างกายของตัวเองมากขึ้นนะมันชัดเจนมากว่าอยู่กินอะไรเข้าไปอยู่จะเห็นผลเลย
การออกกำลังกายเนี่ยมันส่งผล 30%แต่อาหารอะ
อือหือ correct
70%ซึ่งสำคัญมากๆ มันเริ่มจากที่เรากินก่อนอะเอาอะไรเข้าไปในร่างกายมันก็ส่งผลแบบนั้น ขอเคล็ดลับให้เพื่อนๆหน่อยทานอาหารยังไงคะ
ผิวแห้งฉันก็จะรู้เลยว่าโอเคฉันดื่มน้ำไม่พอนะฉันต้องแดกน้ำเพิ่มนะ
แห้ง เออจริงของกูนี่ถ้าปากแห้งมันเริ่มแบบกร้านมาละกูรู้แล้วว่าโอ้โหกินน้ำไม่พอว่ะวันนี้เลยนะคือถ้ามันเกิดขึ้นวันนี้คือมันวันนี้จริงๆเลยนะมันบอกเราเลยนะ
เออ ใช่ กูจะเห็นผลทันทีก็ต่อเมื่อกู เวลากูไปเข้าห้องน้ำอะ
จริงอันนี้จริง อืม
ถ้ากูไปเข้าห้องน้ำแล้วคือรู้สึกว่า รูปร่างของ
กู
<laughs> รูปมัน รูปร่างของมันเอแปะ
อืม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 
มันไม่ได้แบบยูโชว์มันไม่ได้แบบทั่วไปอะมันกูรู้เลยว่าโอเคแสดงว่ากูกินน้ำไม่พอวันเนี้ยแล้วมันจริงๆเพราะว่าถ้าสมมติว่าทั้งวันไม่ได้กินน้ำอย่างเงี้ยโอเคครีกูก็คือมันจะเป็นก้อนเล็กๆซึ่งมันไม่ดีละ
อ่าฮะ
เออ
อืม
ก็กูก็จะรู้แล้วว่าโอเคตัวเองต้องดื่มน้ำเยอะนิดนึง เวลาคนถามว่าช่วงนี้กินอะไรอ่ะทำไมผิวดีทำไมแบบผอมลงทำไมแบบนู่นนี่นั่นอ่ะเวลากูบอกว่าดื่มน้ำเยอะๆนะคะมันไม่ใช่คำตอบของดารานะเว้ยมันคือคำตอบของคนที่มันทำจริงๆแล้วมึงจะเห็นผล
แม่น
ห้ามลืมกินน้ำนะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมกินน้ำนะจ๊ะ
กูอะยุ่งเนาะก็ยังหาช่วงเวลาในการ prep นะ meal prep ของกูอะ
เออดีดีฉัน
ก็ยัง ซื้อบ้างนะเพราะว่าบางทีไอ้เหี้ยเวลาไม่พอจริงๆอะ
อืม
แต่ จริงแท้แน่นอนถ้าทำเองอะ ดีที่สุด
ใช่
รู้ว่าเราทำอะไรเรารู้
ใช่
ใส่อะไรเข้าไปบ้างอาหารที่เราเอามาทำมาดีแค่ไหนคือกูเป็นคนที่ไม่ค่อยกินรสจัดหรืออะไรแบบนั้นมาอยู่แล้วอะเพราะว่าตอน
อือหือ
ท้องไส้ไม่ค่อยดีเว้ย
เออท้องกุ๊กไม่ค่อยดี
คือเหมือนกินอะไรนิดๆหน่อยๆอะแบบอาหารเป็นพิษอย่างนี้เลยอะ
อือหือ
มันก็ติดมาตั้งแต่ตอนเด็กว่าเราไม่ค่อยไปปรุงอะไรเยอะหรือว่าใส่อะไรที่มันมากมากรสจัดอะ
อืมอืม get get get
อันนี้คือพูดตามตรงเลยว่าอาหารที่มันไม่ปรุงแต่งอะดีที่สุดดีมากๆแม้แต่เป็นแค่เป็นซอสเป็นอะไรอย่างนั้นนะคือมันก็คือปรุงแต่งอะ จากวัตถุดิบที่เราเอามา
อืมก็จริง
ใส่ให้มันน้อยลงอะ
อืม
ทำไก่ทำเนื้อทำผักอะไรอย่างเงี้ยปรุงให้มันน้อยลงอันนั้นก็ช่วยมากแล้วแล้วกินในที่มันเป็นวัตถุดิบที่ดีๆเราก็ยังกินแบบที่เราชอบได้อยู่นะก็เลือกส่วนที่มันอาจจะอะมันน้อยลงมาหน่อยได้โปรตีนมากหน่อยให้รสมันจัดน้อยลงหน่อย
อืม อืม อืม
อืมแค่เปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยัง make sure นะว่าฉันจะยัง enjoy กับมันนะเพราะการกินมันก็สำคัญ
อยาก อยาก encourage ให้ทุกคนทำกับข้าวเองค่ะ อันดับหนึ่งนะ ถ้าอยู่เริ่ม concern เรื่องอยากลดน้ำหนักลดหุ่นหรือว่า fit and firm ขึ้นอย่างเงี้ยให้คิดถึงอาหารที่คุณกินก่อน อันดับหนึ่ง ทำอาหารเอง รู้ว่าตัวเองกินอะไร ก็นั่นแหละ ถ้าอยู่เริ่มทำอาหารเองอ่ะมันจะเริ่มรู้แล้วเว้ยว่าตัวเองกินอะไรเข้าไป
ค่อย
แล้วมันจะเห็นผลจริงๆให้โอกาสตัวเองสักประมาณ2 สัปดาห์อะ แล้วมันจะเริ่มเป็น discipline แล้วมันจะเริ่มเป็นมีการมีวินัยในการกินเลยละอืม
ค่อยๆลด
ใช่ค่อยๆลด
รู้ว่ามันยากเพราะว่าอย่างแม่กูเนี่ยแหละอะคนใกล้ตัว
เออ
ชอบพ่อเวลากินก๋วยเตี๋ยวนี่นะปะท้อใส่พริกใส่น้ำส้มสายชูใส่
อืม
รสจัดมากคือกูไม่สามารถกินกินแบบนางได้อะกูต้องตักน้ำนางมาแล้วก็ใส่ในชามกูอะเพราะกูเป็นคนปรุงไม่เป็นไอ้เหี้ยคือแบบเรากินไม่ได้ไงเออแล้วก็
เออ
เออไม่ได้ปรุงแต่แบบแม่คือแบบจัดมากแล้วพอทีนี้อายุเขาเยอะขึ้น
อืม
ท้องเริ่มมีปัญหาละ
เอ้ย
คือ
อืม
อวัยวะเราอะมันรับได้อยู่แหละถ้าเรายังอายุเท่านี้อยู่อะคือการใช้งานของเรามันก็เป็นตามระยะการใช้งานอะ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้เว้ย แต่พอมันถึงเวลามันทนไม่ไหวแล้ว มันโฮไอความเผ็ดความเปรี้ยวความอะไรที่มันมากไปอะไม่ได้ละมันก็บุ้มอีเลย ดูแลมันหน่อย ดูแลมันช่วงที่ดูแลได้เนี่ย
ค่ะ
การกินเนี่ยสำคัญจริงๆข้างในเราไม่รู้
ใช่ มากมากไม่ใช่เป็นหมอไม่ใช่เป็นอะไรนะแต่ว่า จริงๆว่ะถ้าสมมติว่า กูเมื่อวานกูกินมาม่า กู craving มากคือแบบอยากกินชิบหายเลยอ่ะกูก็กินนะตื่นเช้ามาคือกูต้องยอมรับเลยว่าหน้ากูจะต้องบวมแน่นอน
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่ชัดเจนมากนะ ช่วงหลังๆเป็นอะไรไม่รู้อาจจะเป็นเพราะอายุด้วยมั้งอย่างที่มึงบอกอะทำให้มัน cleansing ออกไปมันไม่ได้แบบ 100%ที่มันจะเอาออกจากร่างกายได้อะ
กูว่าเพราะว่าเรามีรูทีนที่เรากินค่อนข้างโอเคด้วยเว้ยเหมือนบางทีกูแวะซื้อเบอร์เกอร์อะไรเงี้ย
เออ
เออแบบ junk food อ่ะ ก็รู้สึกไม่ดีละคือเหมือนร่างกายมันแบบเนี่ยเหมือนท้อง
Yeah, right. มึงจริง
เออ มันบอกว่าแบบมึงกินอะไรเข้ามาเนี่ยอะไร
ๆมึงเหมือนกัน
เออ
กูก็รู้สึก
อืมอืม
เพราะว่าวันนั้นอะกูอยากกินมาม่ามากที่กูเล่าให้ฟังว่ากูอยากกินมาม่าคือกูกินจริงๆนะวันไหนที่กูอยากจริงๆอะกูกินนะก็ไม่ใช่ว่าแบบจะบังคับตัวเองว่าห้าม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 ขนาดนั้นนะคืออยากกินก็คือเออตามใจปากนิดนึงแต่ไม่ได้กินบ่อยไง เออแต่พอหลังจากที่กินปุ๊บมันรู้สึกเลยว่าร้องร่างกายร้องไห้อะ
ใช่จริงอันนี้
เป็นอะไรก็ภาวะ
คือเหมือนเวลาเราตามใจปากร่างกายมันไม่ยอมเว้ยแต่ว่า
เนี้ย นั่นแหละ
ฉันยังมีสิ่งหนึ่งที่ฉันจะต้อง work on it still ก็คือกินขนม
ฉันก็กิน
กินขนมหวานแต่เรากินในปริมาณที่เหมาะสมไม่เคยรู้สึกผิดเลยนะตอนที่กินเพราะว่าเรารู้ไงว่าปริมาณเนี้ยมันโอเค
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอยู่เรากินแล้วเราออกกำลังเรากินแล้วเรารู้ว่าเราจะจัดการมันยังไง
อืม
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรเพราะว่าเหมือนกับเราค่อนข้างที่จะรู้จักตัวเองมากพอที่จะแบบว่าโอเคถ้ามึงกินอันนี้นะร่างกายมึงไหวแค่นี้นะแล้วมึงต้องไป burn out เท่านี้นะอย่างเงี้ยเรารู้ไง
แล้วขนมนี่ถุงใหญ่นะมึงกูจะบอกคือ
ก็เลยไม่รู้สึก
กูพับเวลาพับแหมพับแหมเดี๋ยวโชว์โชว์อยากโชว์ให้ดูเดี๋ยวไม่เชื่อ
ว่าฉันอยากกินอันนี้ ช็อกโกแลต อีสเตอร์ช็อกโกแลตเพิ่งได้มา เรียวช็อกโกแลตมากินด้วยได้เปล่า
นี่ อะไรวะกูไม่กินแต่ว่าคือเป็นอย่างนี้ค่ะนี่คือถุงขนม ของฉัน อุ้ย
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
เป็นอย่างนี้ก็คือต้อง make sure ว่าทุกครั้งที่กินอะเล็กน้อยแล้วก็เอาเก็บไว้แบบนี้
โอ้
จริงคือกินทุกอย่างชอบกินมากๆขนมขบเคี้ยวขนมหวานเลยเอยฉันอยากจะโชว์บราวนี่ในตู้เย็นก็คือ วันละชิ้นก็พอนะเอาแบบ พอประมาณแล้วโซฟากูก็เลื่อนไปเลื่อนมาในจะตกหลายรอบละโอเค ก็ถ้า
ไม่ถ้าวันเอาแบบ working on ourselves เยอะมากอะแบบเอา physical body ร่างกายของตัวเองไปทำงานหนักแบบว่า อย่างลี่มันสอนเต้นใช่ไหมเหงื่อมันก็ต้องออกมันก็ต้อง burn fat มันอย่างหนักหน่วงอะซึ่ง มันก็เป็นปกติที่ร่างกายมันจะ craving for like the sweet หรือว่าอะไรอย่างนั้นอะก็คือโอเค
เคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือมีผลไม้ติดบ้านตลอด อ๋อ that's so cute
Yeah chocolate
หายเดี๋ยวหูหายอยู่ใกล้กูเดี๋ยวหูมันหายแน่นอน
ผลไม้แบบนี้ปะคะ ที่พูดถึง
หัวใจเป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้ก็มีน้ำตาลแล้วก็สารอาหารที่ดีอยู่อะยังมีไฟเบอร์มีอะไรแต่ว่าก็ระวังนะคะผลไม้บางอย่างมันก็มีน้ำตาลเยอะ
เออ
ฉันชอบกินสับปะรด
เหรอ
กินสับปะรดมากซื้อมาเป็นลูกแล้วลองแล้วต้องรอให้มันเหลืองเหลืองแบบเดินเข้าไปในห้องครัวแล้วมัน
มึง มาได้กินเออ
อยาก กลิ่นมานี่แม่นละแล้วมันหวานมาก
มึงเชื่อป่ะผลไม้ที่กูชอบที่สุดคือส้มอะแล้วส้มที่ออสเตรเลียคือแบบรสชาติมันห่วยแตกอะเว้ย
น่าเศร้าเนาะมันจะเหมือนสายน้ำผึ้ง
เศร้า
สายน้ำผึ้ง
มันเหมือนได้ ใช่มันไม่ได้เหมือนสายน้ำผึ้งบ้านเฮาอะมันไม่ได้เหมือนรสชาติส้มบ้านเราอะมึง get ป่ะ
แต่มันเป็นแบบปอกเปลือกได้ปะ หรือว่าเป็นต้องผ่า
เปลือกแข็ง
so sad อะ
ๆแล้วก็แบบเออรสชาติจะแบบเปรี้ยวๆฉันก็เลย แต่ไอ้ส้มแบบนั้นอะที่เปลือกแข็งๆแล้วมันแบบเปรี้ยวนิดนึงอะทำเป็นน้ำส้มคั้นอะคั้นสดอะอร่อยมากนะ
พอดีนะ
คือฝรั่งชอบกินไงเออฝรั่งมันชอบกินน้ำส้มคั้นตอนเช้าไงเออใช่ซึ่งเอาไปคั้นน้ำอะอร่อย
อืม
อืมแต่ว่าถ้ากินแบบกินกับสายกากใยอะไรของมันเนี้ยกินเข้าไปมันยากไม่ได้ไม่อร่อย
แต่ เยอะนะ นี่คือรายการอาหารนะ
You are what you consume ไม่ได้เป็นแค่เรื่องอาหารเท่านั้น
อืม
เป็นเรื่องของสิ่งที่ you เสพเช่น
จริง
มีเดีย
อืม
สื่อ
อืม
สื่อต่างๆที่มันที่อยู่ให้ความสนใจเออ หนังสือที่อ่าน หรือว่าช่อง YouTube ที่ติดตามติดตามอย่างอันนี้ดีนะ
ที่ดู ที่ฟัง
consume เออที่ดูที่ฟังมีผลกับตัวเองหมด
ทุกอย่าง ทุกอย่างใช่ มันส่งผลต่อนี่ ต่อสมองต่อทัศนคติ ต่อแนวทางการคิด
อย่าง
โซเชียลมีเดียหนักเลย
โซเชียลมีเดียเออ
มันเป็นช่วงของเขามันเป็นยุคของเขา
มาก
อืม
โอเค ฉันไปฟังใครไม่รู้กูว่ามึงอาจจะเคยเห็น reel คนนี้อ่ะเขาบอกว่า ก่อนที่มึงจะไปเชื่อคำพูดของ เด็ก แบบ อายุอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์อายุ18 19ที่ออกมาพูดเรื่องชีวิตอะไรเงี้ย
อืม
มึงเช็คอายุมึงด้วยค่ะ คือบางที
อืม
stage of life อะมันคนละ stage กันอะมึง get ไหม
That's right, yeah.
เออ คือเวลามึงจะสื่อเสพสื่ออะไรก็แล้วแต่ make sure ว่ามัน ตรงกับสิ่งที่มึงต้องการอะ
ถูกต้อง
เออแล้วเป็นสิ่งที่มันเหมาะกับมึงด้วยนะ
ถูกต้อง
เก็ตไหมไม่ใช่ว่าแบบอยู่อายุแบบ35 36แล้วไปเชื่อคำแบบเด็กอายุ18 19
อือฮึ
แต่มีคนติดตามเป็นล้านนะ อยู่ก็ไม่แปลกที่อยู่จะอาจจะไปเชื่อเขาแต่ว่าให้สื่อให้เสพแบบมีสตินิดนึง
อ่าฮะ ยังไงดีอะเด็ก18 19การใช้ชีวิตเขายังสนุก
ใช่
ก็มันอาจจะยังไม่เท่า35เราอาจจะต้องทำงานต้อง take care of the bills หรอต้องทำอะไรที่มันอาจจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น
เออ
อย่างหนึ่งคือไลฟ์สไตล์ความชอบ รูปร่าง
เออ
พันทุกอย่างมันบ่งบอกหมดเลยเพราะว่าเอาจริงๆนะถ้าอยู่อายุ35 36อะ แล้วอยู่อยากจะมีรูปร่างที่มันเหมือนไอเด็ก18 19เนี่ย มึง
เออ
down on yourself มากเลยนะทุกครั้งที่มึงส่องกระจกอะมึงก็แบบทำไมกูเป็นไม่ได้แบบนั้นวะมันส่งผลเลยนะเว้ยเพราะว่า if you keep looking on them อะ they are like 18 19อะ
อืม เออ
like บางครั้งเขาเด็กไงเด็กอะบางทีการเผาผลาญหรือการคอลลาจงคอลลาเจนอะไรต่างๆในร่างกายมันยังทำงานอยู่
มัน อยู่ เออ
แล้วเราอยากจะไปมีแบบนั้นนะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถทำได้อะ
ใช่
เออมันก็อาจจะทำให้เราแบบคิดมากว่าทำไมวะกูไม่เป็นแบบนั้น
อืม
อืม
แล้วก็มา self sabotage ตัวเองอีกมาทำร้ายตัวเองมาแบบคิดน้อยเนื้อต่ำใจกับตัวเองว่าแบบทำไมฉันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ทำไมฉันทำอย่างนั้นไม่ได้คือ เช็คด้วยจ้ะ ว่ามันเหมาะกับเธอหรือเปล่า
อือหือ
ง่ายๆเลยนะเด็กอ่ะมึงเด็กแบบเด็กอายุ3 ขวบ4 ขวบอะไรเงี้ย ลองให้มันดู YouTube Channel ที่เขาพูดแบบ F word อะ fuck word อะ
เรียน มันก็เลียนแบบเลย
เออ เด็กมันก็จะเลียนแบบเอาง่ายๆนะ
อะ เด็กอยู่ไงแยกแยะยังไม่ได้
ใช่ทำไม YouTube ถึงมีแบบว่า ช่องสำหรับเด็ก เพราะว่าเด็กมันก็เลียนแบบแบบนั้นไง
ต้อง
นึกออกปะเราจะเป็นในแบบที่เรารับเข้ามา
รับ ใช่ อะไรที่เรารู้ว่ามัน ไม่โอเคกับเราแหละมันไม่ใช่ทางของเราแหละก็ step back ออกมานิดนึงเข้าใจนะว่าบางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เว้ยโซเชียลมีเดียมันโยนอะไรหลายๆอย่างเข้ามาแต่เราต้องเป็นคนที่เลือก
ใช่ใช่ อืม ถูก
เพราะว่า ไหลไปเนี่ยถ้าไม่กดเข้าไปดูไม่ได้ให้ความสนใจมันอีกมันก็หายไป
หายไปอืม
ลองเช็คดูนะตอนตัวเองเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียเนี่ย มันมีอะไร
อืม
มา
อืม
ไอ้ที่มันเข้ามานั่นคือที่เราสนใจนะ
อืมอืมอืม
แล้วลองคิดดูนะว่า มันเป็นสิ่งที่ดีกับเราหรือเปล่าวะ
Yeah, right.
ลองดูลองดูนิดนึงว่าอะที่กูเสพไปทุกวันเนี้ยกูเลื่อนดูเนี่ยอ่านเนี่ยฟังเนี่ย
อืม
ดีหรือเปล่ามันดีไหมวะ
อืม
เออลองเช็คกับตัวเองนิดนึงเพราะบางทีเราดูมันใช้มันทุกวันเราอาจจะไม่ได้สนใจเราจะอาจจะไม่ได้แบบ pay attention on it อะ
อืมอืม
แต่อะลอง step back นิดนึงอะเช็คดูก่อนกูดูอะไรบ้างวะทุกวันโอเคกูหรือเปล่าอะลองเริ่มจากตรงนี้
Yeah. เฮ้ย you are what you consume เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เป็นอีก process หนึ่งที่ you สามารถ push yourself ได้อีกนิดหนึ่งเหมือนกัน เช่นแบบว่า มึงอยากเก่งภาษาอังกฤษ
อืม
มึงเข้า Netflix เลย แล้วก็เข้าฟังเปลี่ยนจากฟังแบบภาคไทยอ่ะเป็นเสียงภาษาอังกฤษอ่ะถ้าทำแบบนั้นไปเรื่อยอ่ะมึงก็จะเริ่มฟังออกแล้วว่าเฮ้ยคำนี้มันแปลว่าอย่างนี้คำนี้มันพูดว่าอย่างนี้คำนี้มันออกเสียงอย่างนี้นะ มันทำให้การเรียนรู้ของสมองมันง่ายขึ้นด้วยนะ
แย่ถูกต้อง
เออ one of the process
เราเราทุกวันแค่เลือก ว่าเราอยากจะให้อะไรมันเข้ามา
ใช่
สิ่งที่ดีให้กับเรา
ต้องจ้ะ example เหมือนกันอะฉันไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ฉันเป็นช่วงที่แบบว่าเบื่อหนังสือของตัวเองที่มีอยู่ก็เลยไปหาว่าหนังสืออะไรน่าสนใจช่วงนี้บ้าง
อ๋อ that one that one
เออ that one หนังสืออะไรน่าสนใจบ้างที่ฉันก็ไปเลื่อน TikTok เจอเล่มหนึ่งที่มันมีเด็กฝรั่งแม่งอ่านเด็กมันอ่านจนจบแล้วมันร้องไห้เว้ยกูก็เลยแบบว่าเฮ้ย มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอวะกูชอบอะไรที่มัน touch นะคือที่จริงอะหนังสือแบบ ประเภทแรกที่กูอ่านอะคือกูชอบอ่าน poem นะเว้ยกูชอบอ่าน poetry มากนะ เพราะว่าแบบชอบอะไรที่มัน touch ใจอะนึกออกปะ เสร็จปุ๊บทีเนี้ยกูก็ไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาค่ะ พอเริ่มอ่านอีเหี้ย มัน deep จริง หนังสือมีชื่อว่า Little Life เล่มนั้นก็คือเป็นพูดเกี่ยวกับว่าผู้ชายคนหนึ่งเขามีชีวิตแบบน่าเศร้าอะตอนเด็กๆพออ่านไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาเป็นแบบว่าทำไมชีวิตกูถึงต้องเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วคนคนนี้เขาเริ่มที่จะแบบทำร้ายตัวเอง พอกูอ่านไปถึง100หน้าชีวิตกูเริ่มมืดมนเลย หันไปทางไหนก็เป็นลบหมดเลยอะลี่
อืม
อันตรายมาก กูถึงขั้นแบบว่าอยากทำร้ายตัวเองเลยนะ
อืม
เพราะว่าพออะไรที่มันลบแล้วใจเราบางอะเราแยกแยะไม่ออกอะคือเวลากูอ่านหนังสือกูจะเป็นคนที่แบบว่า compare life ของเขากับ life ของกูเพื่อที่จะทำให้มันรู้สึกถึง emotion ในหนังสืออะ
อืม
แล้วกลับกลายเป็นว่ามันเอฟเฟกกับชีวิตที่แท้จริงของกูเลยอะ
อืม
คือกูไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลยนะ กูแบบไปทำงานด้วยอารมณ์ที่แบบว่าหงุดหงิด
อืม อืม
แล้วก็แบบว่ากลับบ้านมาคือไม่อยากทำอะไรเลยอยากนอนอย่างเดียวอยากแบบเริ่มแบบ down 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 ลงจนถึงขั้นแบบว่า รีบมันมีหน้าหนึ่งที่แบบหนักมากอ่ะมันมีอยู่บล็อกหนึ่งที่มันหนักมากกูอ่ะถ่ายรูปส่งให้มึงดูมึงยังอ่านไม่ไหวเลยอ่ะแค่หน้าเดียวอ่ะ เออ
คือเราอะ feel things deeply อะกูไม่
ใช่ใช่ใช่
นิยายที่กูอ่านได้ก็คือนิยายอันแจ่มใสอะมึง <laughs> ตอนเด็กอะไอ้รักกุ๊กกิ๊กกูไม่สามารถขนาดไอ้ poem Milk and Honey อะ
เออ
อันนั้นกูก็ยังแบบ คือเรียกเป็นไม่ได้เลยกูนี่คือ
เห็น
self help อย่างเดียว self development อย่างเดียวก็คืออันที่มันแบบ educate อะ ช่วยให้ตัวเองพัฒนา
เออ
เออแต่ไม่สามารถอ่านอะไรแบบนั้นได้เลยเพราะรู้ว่าตัวเองจมแน่นอนเหมือนเราดูหนังเศร้าอย่างเงี้ยกูจมเหมือนกันนะมึง
เออ เพราะว่าเราเกินอะ
เออ อืม
ดูหนังกูก็ชอบร้องไห้นะถ้ามันเป็นถึงซีนแบบอย่างนั้นอะ
โอ้ เหมือนกันกูก็เหมือนกันกูก็เลยไม่อ่านอะไรอย่างนั้นเลย
เรา feel things so easily ห้ามอ่าน
ไม่อ่าน
ได้ ฟัง
โอเคตอนนี้เรามีอะไรกินเข้าไป เรามีเสพเข้าไป เสพ <laughs> ฟังฟังดูแปลกๆเนาะ
อือฮึ เสพสื่อรับเข้าไปเทคเข้ามา
เอาใกล้ขึ้นคนรอบตัว
โอ้
You are what you consume อ่ะเราเปิดรับใครเข้ามา
จริง
ในชีวิต เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีหรือแง่ลบอะไรต่างๆมันส่งผลกระทบต่อทัศนคติเรานะเว้ย
ใช
แล้ว
่
ชีวิตกับเขาน่ะความคิดความอ่านเขาน่ะติดลบมันเราก็ติดมานะเว้ย
ใช่มาก
ก็ต้องเรียนรู้ การเลือกคน การเลือกไปอยู่กับใคร สังคมเป็นยังไง
สำคัญมากเลือกคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย พูดไปแล้วเนาะ EP นั้น ถ้า you surrounded yourself by positive people you ก็จะเป็นคนคิดบวกพลังบวก ถ้าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในแก๊งที่แบบว่าใจร้อนหงุดหงิด gossip negative มึงจะกลายเป็นคนแบบนั้นโดยไม่รู้ตัวเลยนะ
อย่างหนึ่งที่กูอยู่ไม่ได้เลยคือสังคมเมาโมยนินทา ไม่อยากอยู่ไม่อยากรู้เรื่องคนอื่นน่ะอยากรู้แค่ว่ากูจะทำอะไรดีวันนี้ แล้วมึงจะทำอะไรดีที่เราสามารถทำไปด้วยกันได้แล้วมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะ
เออเออกูก็ชอบ
อยาก
กูก็ชอบ
โอ้ยแป๊บนึงอ่ะ นี่
อะไรเงี้ย
นางฟ้าของฉันเดี๋ยวใส่ก่อนตอนนี้แหละ คิ้วโอเค
พอรู้ว่า คนคนนั้นหรือว่าแก๊งแก๊งนั้นอะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะลบอะกูแบบ บายจ้ะ
สังคมไหนที่อยากเข้าไปอยู่
Of course positive สิบางทีชีวิตกูก็แทบที่จะ hold myself ไม่ได้นะบางทีอะกูก็อาจจะแบบ ลบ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 แล้วนะบางทีชีวิตกูต้องการคนที่ positive เว้ย กูว่าชีวิตทุกคนต้องการคน positive เชื่อเหอะ
กูต้องการคนชิลกูต้องการคนที่เขาไม่ตัดสินคนอื่น
เพราะมึงเป็น positive person แล้วไง มึงเป็นคนที่ไม่จัดไม่อะไรแล้วไง เออก็จริงกูเลยมีมึงในชีวิตกูนี่ไง
กูอยากอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างเข้าใจ
เออ
เพราะว่ากูอะเปิดมาก
เออ
มึงจะเป็นยังไงเป็นกูจะเป็นยังไงกูก็อยากได้ความเข้าใจแบบนั้น
อือฮึ คนง่าย
ยากคนง่ายๆแล้วคนที่เขา
ๆอ้าวนี่คือ
working on themselves too อะ เขาไม่ได้มาคิดว่ามึงจะต้องมามีอิทธิพลต่อชีวิตเขามากอะ
อืม
ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะมึงความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันนะ
อืม
การหยิบจับอะไรด้วยกันน่ะมันเป็นผลงานที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีเว้ยแต่พอทีเนี้ยถ้ามึงอะถึงเวลาที่มึงต้อง
yeah
working on yourself อะมึงมี สิ่งที่มึงทำกูมีสิ่งที่กูต้องทำโอเค
ชิล
chill yeah do your thing ถ้ามีอะไร pop up ขึ้นมาโอเค working together
yeah ชอบคนที่ positive thinker มาเป็นเพื่อนสนิท
อืม
เพราะว่าบางทีกูก็อาจจะมีแบบ bad day แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมัน negative ไปหมดแค่โทรหามึงก็คือโอเคเรื่อง positive เหรอที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยโอ้
อืม
bestie
เนี่ยอย่างที่มึงพูดอะวันไหนมึงเจอ bad day มาในชีวิตมึงอะมึงมีคนที่เขาให้พื้นที่ดีๆกับมึงอะมันก็ทำให้วันที่แย่ของมึงอะดีขึ้น
อืม อืมอืม
ก็เนี่ยแหละคนรอบตัวสำคัญมาก
สำคัญมาก
อยู่กับคนที่เขาอะ lift up คนที่ทำให้เราอะ เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกวัน
ใช่
เลยแค่อยู่กับคนที่เขาอะช่วยให้เราเป็นตัวเราแล้วก็ดีขึ้นอะ
I อืม
อืม
I love I love I love
เข้ามาใกล้อีกนิดนึงอะตอนนี้ self talk เพราะมึงพูดกับตัวเองยังไงมึงก็รับไปอย่างนั้นนะคะ
Oh my gosh yeah so true
ไม่ว่าจะเจออะไรที่มันยากลำบากมาให้กำลังใจตัวเองเริ่มก่อนเริ่มจากนี้ก่อน
เออ
Be your own best friend
yes
เหมือนกูเขียน journal นี่แหละ กูมีสอง
ตื่น
part นะมึงในหน้า
เออ
part บนคือกูอะ เขียนความรู้สึกกูก่อน วันนี้นะอย่างนี้รู้สึกยังไงนะอย่างนั้น part สองคือ ตัวกูนะอีกคนหนึ่งนะ เขาก็ดูละกูทำอะไรไปบ้างวันนี้เจอมากูเรียนรู้อะไรไปบ้างเออก็ให้กำลังใจตัวเองทำดีแล้ว ทำต่อไปนะวันไหนเจอไม่ดีก็ไม่เป็นไร
อืมอืม
อย่างน้อยอยู่ก็ try your best อะ นั่นแหละ self talk สำคัญมาก กูว่า สำคัญที่สุดเลยมั้งสำคัญที่สุดเลยอะ ที่จะทำให้ตัวเองมีพลังมากขึ้นอะ อืม
self talk ง่ายที่สุดไปยืนส่องกระจกแล้วยิ้มดูสิ
นะ
เหมือนกับบอกสมองตัวเองว่ามึงจะต้อง happy อ่ะ มันไม่ใช่เป็นการหลอกตัวเองนะแต่มันเป็น
ใช่
trick หนึ่งที่มันทำให้แบบ the day going good อ่ะ
อันนี้ช่วยจริงเพราะว่ากูทำตอนนั้นคือเหนื่อยมาก
เออ
มองนะแล้วก็ยิ้มนะแต่ก็รู้นะว่าตาแบบไม่ไหวแล้วอะมึง
เออ
แต่มันก็โอเคอยู่อะ
กูก็ชอบทำ
Oh.
บางทีพูดกับตัวเองหน้ากระจกเลยคือเป็นอะไรที่แบบ my best thing ever เลยนะถ้าสมมติว่าเจออะไรที่มันไม่ดีมา คุย
You're so
เออ you're so cute you're so like everything is gonna be fine ทุกคนฟังมาจนจบเนี่ยก็คงรู้แล้วล่ะว่า topic ของเรามันเป็นประมาณไหนเนาะใครมีแนวทางอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำกันเข้ามาได้บ้างนะสำหรับเราสองคนคือแบบ4ข้อหลักๆนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงแล้วก็ดีที่จะ take แล้วก็ ไปปรับใช้ ใครมีปัญหาอะไรอยากจะฟังเรื่องอะไรเกี่ยวกับเราสองคนหรือว่าอยากจะหาแบบ asking for advice ขอคำแนะนำจากเราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ส่งDM เข้ามาได้หรือว่าอีเมลเข้ามาได้เลยนะคะ
ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับ EP นี้นะคะ EP ที่ 7 ของเรานะ You are what you consume ถ้ามีคำถามหรืออะไรก็ DM มาคอมเมนต์คุยกับเราได้ตลอดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราสองสาวคอมมาด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า Cute
จีน
so cute อะ
พอสอนจีนเกินนะกลัวมันเนี่ย